ครับพามาดูต้นทุเรียนครับ อันนี้ ปลูกไว้ต้นนี้ก็น่าจะมี 3-4 ปีแล้ว นี่ น่าจะ ได้ผลนะครับ เป็นทุเรียนพันหมอนทองครับ สั่งมาจากทางใต้ นี่ครับ ปลูกไว้ก็ เกือบๆน่าจะ200ต้นแล้วมั้ง ตัดแต่งกิ่งไว้ สูงท่วมหัวเลยนี่ เกือบ3 เมตรละต้น 3-4 เมตรละ มีอากาศดีครับ เดิน ไปดู ทำทางเดินไว้ เดี๋ยวก็ทำให้สุดทางเลย มีฝรั่ง ส้มโอ อะไรอ่ะ นี่ลิ้นจี่ก็มี ละมุด โอ้อยากกินอะไรก็ปลูกเอา โซลาร์เซลล์ ไว้ปั๊มน้ำรดน้ำต้นไม้ ฝรั่ง มีลูก ละมุดออกลูกเต็มเลยละมุด หวานเจี๊ยบละมุด มะพร้าวอ่อนก็มี